สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันเนี่ยครับกับตั้มนากำแพงเพชร Channel ครับ วันนี้ผมมีเลสของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ เลสรุ่นนี้เป็นเลสมังกรคู่ครับ เลสมังกรคู่รุ่นรวยพันล้านมหาเศรษฐีครับ อันนี้ผม เช่ารายการรุ่นมาสองรุ่นนะครับ ก็เพื่อจะเอามาให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับเลสนี้เป็นขนาดสองบาทครับ ก็เป็นรายการรุ่นเนื้อรุ่นสีรุ่นลายกันนะครับ อันนี้ผมก็ลุ้นได้สองรุ่น เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะ ว่าข้างในเป็นยังไง แล้วก็หน้าใสไหม ด้านในพุทธศิลป์สวยไหม ก็เดี๋ยวจะผมมาเอาให้ดูนะครับ ก็จะมีรายการแรกครับ รายการแรกนี่จะเป็นเนื้ออัปปาก้าครับ เนื้ออัปปาก้าลงยา อ่าอ่าใช่ครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาลายเสือขาวครับ หน้ากากทองทิพย์ครับ อันนี้ฮะ เห็นไหมครับ อ่า อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ผมใช้กล้องหน้า ก็เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ เพื่อนๆพี่ๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ชมคร่าวๆไปก่อนนะครับ ครับ ข้างหน้าก็จะเป็น รูปมังกรคู่ครับ รูปมังกรคู่ด้านหน้าก็ลงยาเสือขาว ด้านหน้าหลวงพ่อเป็น รูปหลวงพ่อหันข้างครับ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นหน้ากากทองทิพย์ครับ ตัวเลสก็จะเป็นขนาดสองบาท ขัดเงาครับ เป็นเนื้อปากกาครับ ด้านหลังครับ ก็จะมียัน มีโค้ด มีรุ่นบอกครับ รุ่นนี้ขนาดผู้ชายใส่ได้ครับ ผู้หญิงก็ใส่ได้ครับ ก็ขนาดกำลังสวยงามครับ ก็น่าเช่าครับ เช่าหามาครับ ก็ชื่อชื่อเพราะครับ ชื่อดีครับ รวยพันล้านมหาเศรษฐี เป็นเลสมังกรครับ เป็นของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตำนานสายเหนียว ศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ อันนี้ก็น่าเก็บนะครับ อันนี้จะเป็นรายการแรกที่ผมลุ้นมานะครับ ส่วนรายการที่สอง การที่สองก็ จะเป็น รายการที่สิบเจ็ดครับ ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ อ่า ก็จะ ออกสีเหลืองเหมือนทองเหลืองครับเนื้อทองทิพย์ ลงยาสีลงยาแดง หน้าอ่า พื้นเขียวหน้ากากเงินครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้ากากอัปปาก้านะครับหน้ากากอัปปาก้าครับไม่ใช่หน้ากากเงินครับขออภัยด้วย อ่า ก็สวยงามครับ ขนาดกำลังพอดี มังกรก็จะออกชัดเจนครับ สวยงามเทียว ก็ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีครับสวย น่าเช่าครับรุ่นนี้ ครับ สวยงามครับ ขนาดกำลังพอดีครับไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก สวยงามครับ จะมีอยู่สองรายการนะครับวันนี้ก็มาแบ่งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะจะสลับกล้อง ให้ อ่า ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แบบรูปเต็มๆนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ ลงยาแดงหน้ากากเขียว ตัวหลวงพ่อจะเป็นอาปาก้านะครับหน้ากากอาปาก้า ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะเป็น เนื้ออาปาก้า ลงยาลายเสือขาวครับ หน้ากากทองทิพย์ครับ วันนี้ถ่ายเวลากลางคืนก็ ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆที่มีแสง ความคมชัดไม่ ดีเท่าที่ควรครับก็ กราบขออภัยด้วยนะครับ รุ่นรวยพันล้านมหาเศรษฐีครับเลสมังกรคู่ เพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากลุ้นเนื้อ อยากลุ้นสีลุ้นเลขก็ติดต่อทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมมีแบ่งปันให้นะครับหรือว่าจะ สนใจแบบที่ผมลุ้นแล้วก็เป็นมีอยู่สองสีครับก็มีสอง สองเส้นนี้ครับถ้าสนใจก็ ลงในคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ลงทิ้งเบอร์โทรไว้ได้ครับ ถ้าสนใจจริงนะครับก็ ปล่อยให้ในราคาแบ่งปันครับ วันนี้ขอ กราบสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีประสบแต่ความสำเร็จ เจริญในหน้าที่การงาน ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ